ครับผมสวัสดีครับสำหรับชาวบ้านเมืองออนไลน์นะครับและตอนนี้นัดก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในสนาม test drive ของสนาม Spirit สี่คูณสี่ และรถที่เราจะมา test drive อยู่ด้านหลังของนัดทั้งสองคันครับโดยทางซ้ายมือ จะเป็นรถ ซูบารุ ฟอเรสเตอร์ และทางขวามือจะเป็น Subaru เอ็กซ์ วี นั่นเองส่วนสมรรถนะในการขับขี่จะเป็นยังไงนั้นตามนั้นมาเลยครับผม เลยครับและตอนนี้เราก็อยู่ภายในของรถ ซูบารุ ฟอเรสเตอร์ แล้วนะครับส่วนบรรยากาศในการขับในการทดสอบสมรรถนะภาพเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวตามนัดมาดูเลยฮะเนี่ยเราถ่ายกันสดๆบรรยากาศจริงในการขับเลยนะฮะ
สถานีแรกเปรียบเสมือนนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น roller ทั้งเส้น
ครับ
นะครับ ฝั่งขวา roller จะอยู่ช่วงข้างหน้า
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะขับรถขึ้นไปเพื่อที่จะให้ล้อทั้งสามล้อ อยู่บน roller ก็ทำให้เหมือนกับเราอยู่ในโคลน
อ่า
ลื่นๆนะครับ และเรามาดูว่า ในการถ่ายกำลัง ให้เขาขับขับเคลื่อนผ่านไปได้เขาจะทำยังไง นะครับ ตอนนี้อยู่บน roller ทั้งสามล้อ
ตอนนี้คือเปรียบเสมือนว่ารถเราอยู่บนโคลนแล้ว
ใช่ครับ อยู่ในโคลนจมโคลนลงไป
ครับ
แล้วมีล้อเดียวนะครับ ที่ติดถนนติดพื้นอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูการทำงานนะครับ เขาก็จะทำงาน ลื่น ครับจะถ่ายกำลังไปล้อที่ติดพื้นนะครับ
อ่า ก็คือโอนกำลังมาอยู่ล้อที่ยังสามารถหมุนได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว station ที่สองตรงนี้ครับพี่
ตรงนี้เปรียบเสมือนถ้าเราไปเที่ยวและเจอทางลาดเอียง
ครับ
ทางลาดเอียงโดยปกติรถทั่วไปถ้าเป็นขับเคลื่อนสองล้อเวลาวิ่ง นะครับ รถก็จะถลาย
ครับ
ถูกไหมครับ ไม่น่าไม่น่าถลายก็ท้ายถลาย
ครับล้อมันจะฟรีๆหน่อย
ถูกครับแต่ถ้าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสี่ล้อ
ครับ ครับ
ที่ทำงาน ทุกล้อเท่ากัน เขาจะถ่ายกำลังนะครับ สมให้มันสมมาตรกันเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคตัวนั้นไปนะครับผม
ครับ ครับ ก็คือรถจะไม่สไลด์เลยเนี่ยเหมือนตอนที่นั่งอยู่ตอนนี้ก็คือเห็นเลยว่าสัมผัสได้เลยว่ารถไม่มีการสไลด์เลย
ไม่ครับไม่ ใช่ครับ ครับผม คันเดียวเที่ยวทั่วไทยครับต้องบอก
คันเดียวเที่ยวทั่วไทย
ครับ
จริงๆแล้วก็แอบเป็นรถครอบครัวแนว adventure นะฮะ อยากไปเที่ยวแบบครอบครัวยังไง
ใช่ครับ
ซูบารุ ฟอเรสเตอร์ ตอบโจทย์แน่นอน
ตอบโจทย์แน่นอนครับ
ส่วน station ที่สามเนี่ยครับ
station นี้เนินสลับ
ครับผม
ก็เปรียบกับว่าเราไปนะครับ ปีนหิน
อ่า
เจอหินข้างหน้านะครับเจอหินข้างหน้าทั้งซ้ายใช่ครับทั้งซ้ายทั้งขวา
เหมือนออฟโรดนั่นแหละฮะใช่ไหมฮะ
นะครับ ในกรณีนี้ ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู
ครับ
ตอนนี้ล้อหน้าขวา กับล้อหลังขวา จะปีนอยู่บนเนิน
ครับผม
นะครับ
กำลังจะปีนอยู่บนเนินตรงนี้อ่าครับ
ใช่ครับ ปึ๊บนะครับ แล้วจะเกิดการฟรีโดยปกติทั่วไปถ้าเป็นแบบนี้ก็จะแขวนแล้วครับ
ครับ
ครับ เขาแค่เหยียบคันเร่งส่ง นะครับให้เขาทำงานไป
อืม
ครับเขาก็จะสามารถข้ามอุปสรรคต่างๆตัวนั้นไปได้
ครับ
ครับนี่เรายังไม่ได้ใช้ X Mode เลยนะครับ
อ๋อนี่คือหมวดปกติ
ปกติเลยครับปกติ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าใช้ X mode นี่หมายความว่าแบบถ้าเกิด เอ่ออุปสรรคมันมากกว่าที่เรา test วันนี้
ครับ
ก็ยังสามารถไปได้
และ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีของ X Mode เขา
ครับ
กรณีลงเนินชันๆลงไป
ครับ
นะครับ ถ้ากด X Mode ปุ๊บ เขาจะช่วยในการเคลื่อนตัวลงมานะครับ เคลื่อนตัว ในทางชันทางลงนะครับ
ครับ
โดยทำงานไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ปลอดภัย
อืม
กรณีลงทาง ชันๆ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแตะเบรก
ครับ
เนี่ย มองข้างล่างเหมือนไม่สูง
ใช่ มองจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนดูไม่สูงนะ
ครับ ไม่สูงเลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู กด X Mode ปุ๊บ
อ่า นี่นะครับนี่นะครับ
จะขึ้นตรงนี้นะครับ
X, X mode อ่าจะขึ้นโชว์
ครับ
ตรงมอนิเตอร์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ดูดูหน่อยครับว่าตอนนี้ X mode เรา activate ละ
ตัวนี้ครับ
อ่า โอเค
Activate Snow Dirt เนี่ย
โอเค นี่นะครับปุ่มตรงนี้นะฮะ
ครับผม
Snow Dirt
ใช่ครับผม
เป็นอันรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมด X mode ละ
ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะปล่อยลงเลยครับ
ครับ
ปล่อยลงเอง
อ่า
ไม่ได้เหยียบเบรก
ตอนนี้ไม่มีการเหยียบเบรกนะครับ
ครับไม่ได้เหยียบเบรก
ตอนนี้พี่คนขับไม่มีการเหยียบเบรกเลยทั้งสิ้นนะฮะ
ครับผม และผมจะมาช่วยเขาหน่อยตรงนี้
ครับผม
เพราะว่าค่อนข้างที่จะจิกลงไป
ครับผม
นะครับ
อืม แล้วสำหรับ station สุดท้ายตรงนี้ล่ะครับ
Station ตรงนี้เป็นเนินสลับ แต่เนินสลับตรงนี้กรณีนี้คือ ล้อหน้าและล้อหลังจะแขวนอยู่ข้างบนแค่สองล้อ
ก็คือง่ายคือลอยอยู่กลางอากาศได้เลยฮะ
ใช่ครับลอยกลางอากาศครับ เดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าเขาลอยยังไง
ครับผม
หลังลอยหน้าลอยแบบไหนนะครับ
อ่ะคือตอนนี้เลย
ครับนี่
ตอนนี้คือหน้าซ้ายหลังขวาลอยอยู่กลางอากาศถูกไหมฮะ
ครับ balance ไหมครับรถ
balance มากฮะ
ครับ
นี่ฮะให้เห็นบรรยากาศจริงๆ ว่าสมรรถนะในการขับขี่ของ ซูบารุ ฟอเรสเตอร์ เนี่ย ในสภาพ ภูมิประเทศที่แบบค่อนข้าง extreme ขนาดนี้ยังสามารถทำงานได้อย่างดีนะฮะ
พี่วันครับตอนนี้พัดลมใช้ได้ไหมพี่ พัดลมใช้ไม่ได้ครับพัดลมพังเลย
ครับผม
ครับ
เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ ทดสอบสมรรถนะของ ซูบารุ ฟอเรสเตอร์ หวังว่าท่านผู้ชมจะถูกใจ และแน่นอนครับสำหรับคนที่ อาจจะดูใน YouTube หรืออาจจะดูในทางออนไลน์แล้วอาจจะไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง เราแนะนำครับ มาในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ นะครับ มาที่ลาน Test Drive มาเนี่ยครับติดต่อพี่โต้งได้เลย มานั่งได้เลย เหมือนที่ผมเนี่ยเหมือนที่น้องนัทเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ รับรองครับว่าประสบการณ์ที่ท่านผู้ชมจะได้รับเนี่ย จะเป็นประสบการณ์ที่แบบ สร้างความเชื่อมั่นเลย ให้กับแบรนด์ของ Subaru Forester โดยเฉพาะเลยนะฮะ ว่ารถคันนี้ นัทยืนยันครับว่าตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวที่ต้องการจะ ไปลุย
ครับ
เหมือนที่พี่โต้งบอกว่ารถคันเดียวเที่ยวทั่วไทย
ถูกครับ
ครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบกับประสบการณ์ที่นัดกับพี่โต้งมอบให้กับทางท่านผู้ชมนะฮะ ครับผมยังไงต้องขอขอบคุณพี่โต้งมากนะครับที่สละเวลามาขับให้ครับผม
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับผมและเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ส่วนวันนี้นัดต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ